คุณรู้หรือไม่ว่าคนเราโดยปกติหายใจเข้าออกประมาณ ห้าร้อย ลิตรต่อชั่วโมง เรื่องเครื่องปรับอากาศจึงไม่ใช่แค่เรื่องความเย็น แต่เป็นเรื่องความสะอาดด้วย แอร์รถยนต์ก็เหมือนแอร์บ้าน เมื่อใช้ไปนานๆ เป็นแหล่งสะสมฝุ่นละออง เชื้อโรค เชื้อรา แต่แอร์รถสกปรกมากกว่าแอร์บ้านหลายเท่า การปิดเปิดประตูรถแต่ละครั้งจะนำมาซึ่งฝุ่นละอองและเชื้อโรคต่างๆ เข้ามาภายในรถของคุณ เมื่อคุณรู้ว่าแอร์บ้านควรล้างทำความสะอาดทุกๆ หก เดือน แล้วแอร์รถล่ะ คุณเคยล้างบ้างหรือยัง ควรล้างแอร์รถยนต์เป็นประจำ อย่างน้อยทุกๆ หนึ่ง ปี หรือ สองหมื่น กิโลเมตร ตามคำแนะนำของผู้ผลิตแอร์รถยนต์ชั้นนำระดับโลก เพื่อบำรุงรักษาระบบแอร์รถยนต์ของท่านให้ใช้งานได้ตามปกติ หรือทุกๆ หก เดือน เพื่อสุขภาพเกี่ยวกับระบบทางเดินหายใจที่ดีของคนที่คุณรัก ครั้งที่แล้วช่างใช้อะไรล้างแอร์รถยนต์ของคุณ น้ำเปล่า มีสิ่งสกปรกตกค้าง น้ำร้อน อุปกรณ์เสื่อมเร็ว โซดาไฟ คอยล์เย็นรั่ว เป็นพิษ สารเคมีทำความสะอาด เกิดเคมีตกค้าง จากประสบการณ์มากกว่า สิบ ปี ผลิตเครื่องมามากกว่า หนึ่งพัน เครื่อง ให้บริการในศูนย์บริการรถยนต์ชั้นนำ และส่งออกไปหลายประเทศอาเซียน ได้รับการรับรองคุณภาพจากสถาบันสิ่งแวดล้อมชั้นนำของอเมริกา และในประเทศไทยหลายแห่ง ในวันนี้เราได้พัฒนาระบบการล้างแอร์รถยนต์ที่ดีที่สุด เทคโนโลยีล่าสุด ที่เรียกว่าระบบ SEAL Air ย่อมาจาก Sanitize Ecology Air Loop หมายถึงการฆ่าเชื้อในอากาศหมุนเวียนที่เป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อม ขั้นตอนการล้างแอร์รถยนต์ด้วยระบบ SEAL Air รวดเร็ว สะอาดจริง หก ขั้นตอน ภายใน สามสิบ นาที หนึ่ง ตรวจสอบการทำงานระบบของแอร์รถยนต์ โดยการล้างทำความสะอาดตู้แอร์ที่ได้ผลลัพธ์ที่ดี ระบบแอร์ควรอยู่ในสภาพที่ใช้งานได้ตามปกติ แต่อาจจะมีปัญหาลมไม่แรง แอร์มีกลิ่นอับ สอง ถอดช่อง service บริเวณลิ้นชักเก็บของ โดยไม่ต้องรื้อคอนโซลทำให้เกิดความเสียหาย สาม ตรวจสอบสภาพคอยล์เย็นด้วยกล้องไมโคร และเตรียมเครื่องล้าง SEAL Air ที่ควบคุมระบบการทำงานของเครื่องด้วยระบบ พี แอล ซี อัจฉริยะ ควบคุมด้วยจอทัชสกรีน เพื่อควบคุมการทำงานให้เป็นไปตามขั้นตอนของมาตรฐาน SEAL Air ไม่สามารถข้ามขั้นตอนได้ สี่ ล้างด้วยน้ำยาล้างคอยล์ชนิดพิเศษสูตรโฟม นำเข้าจากอเมริกา ไม่ใช่โซดาไฟ จึงไม่มีส่วนผสมของสารเคมีที่กัดกร่อน ไม่ทำให้อุปกรณ์เสียหาย มีประสิทธิภาพสูงในการขจัดคราบสกปรกฝังแน่น มีสารเคลือบคอยล์แอร์ เพื่อบำรุงรักษาและยืดอายุการใช้งานของคอยล์แอร์ โดยการเปิดใช้น้ำยาจะต้องควบคุมด้วยระบบ Encrypt Technology ที่ขวดน้ำยาแอร์จะมี คิว อาร์ Code เข้ารหัส เพื่อเปิดการทำงานของเครื่องล้าง รับประกันว่ารถยนต์ของท่านได้รับการล้างด้วยน้ำยาแท้ที่ผลิตจากโรงงานที่ได้มาตรฐาน ในส่วนของเจ้าของศูนย์ก็มั่นใจว่าได้ส่งมอบคุณภาพที่ดีที่สุดให้กับลูกค้า ห้า ล้างด้วยน้ำแรงดัน และดูดคราบสกปรกตกค้างให้หมดจดด้วยหัวดูดไฮโดร โดยท่อฉีดน้ำยาและน้ำติดกล้อง สามารถตรวจสอบได้ทุกขั้นตอนของการล้าง ท่อฉีดมีการปรับเปลี่ยนให้ทิศทางฉีดเข้าหาแผงคอยล์โดยตรง จึงสามารถทำความสะอาดได้ทั่วถึง และสะอาดเกลี้ยงเกลากว่าที่เคย หก เก็บงานประกอบช่อง service จากนั้นทำการอบโอโซนเข้มข้น เพื่อกำจัดเชื้อโรคและกลิ่นเหม็นอับภายในห้องโดยสาร ถือเป็นขั้นตอนสุดท้ายก่อนส่งมอบรถคืนสู่ลูกค้า เพื่อความสะอาด ปลอดภัย สดชื่นของอากาศในรถยนต์ของท่าน ประโยชน์ของการล้างตู้แอร์ด้วยระบบ SEAL Air คอยล์แอร์สะอาด ปราศจากฝุ่นผง สิ่งสกปรก เชื้อโรค เชื้อรา ลมแอร์แรงขึ้น อากาศในรถไม่มีกลิ่นอับ ลมแอร์มีกลิ่นสดชื่น ป้องกันการเกิดโรคภูมิแพ้และโรคทางเดินหายใจ ยืดอายุการใช้งานของคอมเพรสเซอร์ และคอยล์แอร์ให้ยาวนานขึ้น ไม่ต้องรื้อคอนโซลเพื่อเปลี่ยนตู้แอร์ใหม่ แอร์ทำงานเต็มประสิทธิภาพจึงช่วยประหยัดน้ำมัน น้ำยาล้าง SEAL Air สองสูตรหลักสำหรับรองรับตามประเภทรถยนต์ สภาพการใช้งานต่างๆ และความต้องการเฉพาะของลูกค้า Regular Clean เหมาะสำหรับรถญี่ปุ่น รถใช้งานทั่วไป รถที่ได้เข้ารับการล้างแอร์ตามระยะเวลาสม่ำเสมอ และรถที่มีระบบแอร์ที่มีความสกปรกไม่มาก Ultra Clean สำหรับรถยุโรป รถหรู รถซุปเปอร์คาร์ รถที่เลยกำหนดการล้างแอร์ตามรอบ รถที่ต้องการความสะอาดของระบบแอร์เป็นพิเศษ SEAL Air โดยกลุ่มบริษัทออโต้บิส นำส่งความพึงพอใจในการล้างแอร์รถยนต์ สู่มือเจ้าของศูนย์บริการและผู้บริโภค ด้วยเทคโนโลยีล่าสุด คุณภาพดีที่สุด เพื่อลมหายใจของคุณ